นี่ค่ะ อร่อยมาก นี่นะคะ มาค่ะมาดูส่วนผสมของไส้กรอกวุ้นเส้นกันนะคะอันนี้จะเป็นเอ่อเราไปสั่งให้ร้านหมดหมู สับ ผสมมัน แข็งประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้าเกิดใช้เนื้อหมูสับล้วนเนี่ยเวลาทำไส้กรอกออกมาเขาจะ แข็งนะคะแข็งกระด้างเนาะ นี่จ้ะ ต้องให้มีความมันด้วยนะคะ วันนี้เราจะทำสามกิโลนะคะวุ้นเส้นอันนี้เป็นวุ้นเส้นแห้งนะคะอยู่ต่างแดนก็เอาแช่น้ำแล้วก็ตัดเป็น ชิ้นไม่ต้องให้ยาวมากนะประมาณนี้นะคะ แช่น้ำแบบนี้นะคะ จะมีวันนี้เราใช้ขิง ขิงสับนะคะแล้วก็บีบน้ำขิงออกด้วยนะคะนี่ค่ะไม่งั้นเขาจะกลิ่นแรงเกินไปเกลือแล้วก็อันนี้สามเกลือรากผักชีเยอะหน่อยนะคะเพิ่มความหอมอันนี้ปลูกเองเนาะนี่ค่ะ รากผักชีใครไม่มีปลูกเองก็ซื้อร้านไทยได้ค่ะรากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะน้ำมันหอยรสดีรสหมูซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้ข้าว สวยเราหุงสุกเรียบร้อยนี่เอาไปล้างน้ำนะคะไม่ให้เขาติดกันแล้วก็วางให้สะเด็ดน้ำไปแบบนี้นะคะถ้าเกิดเราไม่ล้างน้ำก่อนเขาก็จะเหนียวจนเกินไปเนาะจะเวลายัดไส้กรอกก็จะ ยัดยากนะคะ อันนี้จะเป็น ไส้แห้งนะคะแล้วก็ล้างทำความสะอาด ให้เกลือออกให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็แช่ข้ามคืนหนึ่งคืนแล้วก็ตื่นเช้ามาก็มาล้างให้สะอาดอีกหลายๆน้ำเลยนะคะแล้วก็แช่น้ำ อุ่นอีกนิดนึงสามสิบนาทีนะคะก่อนที่จะเอามายัดนะคะไม่งั้นเดี๋ยวไส้เขาจะได้ไม่แตกเวลาไปย่างนะวิธีแช่ไส้แบบนี้เวลาเราทานไส้กรอกไส้กรอกไส้เขาจะไม่เหนียวนะคะเราสามารถกัด ทานไส้ได้เขาจะกรอบค่ะเอาวุ้นเส้นที่เราแช่น้ำแล้วตักนะคะแล้วก็มาใส่ ซอสฝาเขียวนะคะ ซอสปรุงรสยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ คลุกกับวุ้นเส้นนะ อันนี้เราใช้วุ้นเส้นห้าร้อยกรัมนะคะ ตอนที่เขายังไม่แช่เนาะวุ้นเส้นแห้ง เราจะใส่ ซอสฝาเขียวไปประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าวุ้นเส้นเขาจืดนะเราก็จะคลุก เคล้าให้เข้ากัน จะได้มีรสชาตินะคะเราจะคลุกแยกแบบนี้ไม่งั้นเราจะได้ไม่ต้องไปนวด ซ้ำซากนะคะเดี๋ยว ส่วนผสมเราจะเหนียวเกินไปแล้วเวลายัดไส้เขาจะยัดยากนะเราจะคลุกวิธีของเราจะทำแบบนี้นะคะ วุ้นเส้นนะคะ เข้าน้ำซอสเรียบร้อยเราก็จะพักไว้ก่อนนะคะจากนั้นนะคะเราจะมาปรุง ส่วนผสม สามเกลือ ลงไปในหมูสับของเรานะคะ หมูบดของเราค่ะ ขิงค่ะ น้ำมันหอยค่ะ นี้เราจะใส่ลงไป โลละสองช้อนโต๊ะนะคะสำหรับน้ำมันหอยนะคะ รสดีนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือนี้อย่าเพิ่งไปใส่เยอะนะคะรสดีเขาก็มีความเค็มอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ เรายังจะไม่ใส่เกลือเลยทีเดียวนะคะเพราะว่า น้ำมันหอยเขาก็มีความเค็มอยู่แล้วรสดีเขาก็มีความเค็มอยู่แล้วนะคะ เราก็จะคลุกเคล้า ส่วนผสมของหมูนะคะ ให้เข้ากัน เครื่องปรุงนะคะเข้ากับหมู ดีแล้วนะคะเราก็จะใส่วุ้นเส้นนะคะเมื่อกี้ที่เรา คลุกซอสลงไปเรียบร้อยนะคะ ให้เข้าเนื้อกันดี กับส่วนผสมของหมูกันค่ะ เราค่อยมาใส่ข้าวสวยทีหลังนะคะ ของเราแล้วก็สุดท้ายเราจะใส่ข้าวสวยลงไปเลยนะคะที่เรา ล้างน้ำ แล้วก็สะเด็ดน้ำเรียบร้อยนะคะ ข้าวสวยนี้เราไม่ต้องไปนวดเขามากนะคะแค่คลุกเขาให้เข้ากันดีก็พอนะคะถ้าเกิดเรานวดมากเดี๋ยวเขาจะเละนะคะ เขาจะเหนียวยัดยากค่ะ เราก็ ใช้ประมาณนี้นะคะคลี่ๆแบบ ให้แค่เขาคลุกเขาเข้ากันดีก็พอค่ะ เราจะไม่ได้ใส่ข้าวสวยเยอะนะคะเราจะเน้นวุ้นเส้นนะคะ หอมหอมมากๆเลยค่ะ นะคะส่วนผสมเข้ากันดีแบบนี้นะคะเราก็จะ หยิบไปประมาณนี้นะคะใส่ใน ไมโครเวฟนะคะแล้วก็ให้เขาสุกแล้วก็ชิมดูว่ารสชาติถูกใจเราไหมถ้าเกิดเขายังจืดเกินไปหรือว่าใครต้องการเพิ่มรสอะไรก็สามารถเติมได้ ก่อนที่เราจะยัดลงไปในไส้นะคะหรือว่าใครไม่มีไมโครเวฟก็สามารถเอาไปดาดกับกระทะนะคะแล้วก็ชิมดูก่อนนะคะเพราะว่าสูตรอาจจะไม่ ตายตัวเป๊ะๆนะคะนี่ รสชาติของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะก็อย่าให้เค็มจนเกินไปนะคะถ้าเกิดเค็มจนเกินไปก็จะไตพังนะคะ เราก็จะพักไว้อย่างน้อยนะคะประมาณสิบห้านาทีเนาะเราค่อยมายัดกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตอน ยัดกันค่ะ ค่ะเรามาดูวิธีการยัดกันนะคะนี่เราก็เอาไส้นะคะใส่ตรงไปตรงกรวยนี่นะระวังนะตรงนี้เขาจะแหลมมาก เขาจะทิ่มไส้เราแตกได้นะคะแล้วก็ เราจะไม่มัดท้ายนะคะเราจะปล่อยเลยเพราะว่าเวลายัดลมเขาจะได้ไล่ออกง่ายแล้วก็มีไม้จิ้มฟันด้วยนะคะสำหรับไล่ลมนะคะกันที่ไส้เราจะแตกค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะ ยัดลงไปแบบนี้เลยค่ะง่ายๆค่ะใครไม่มีกรวยนี่นะคะก็สามารถใช้ ขวดโค้กนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ ตัดตรงคอเขานะคะแล้วก็ทำเป็นกรวยยัดแทนกรวยแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าใครมีเครื่องยัดก็ยัดเครื่องได้นี่เราทำให้ดูแบบคนที่สำหรับไม่มีเครื่องมือนะคะก็สามารถทำได้ค่ะ ไปแบบนี้นะเห็นไหมคะเขาก็ลงมาแล้วก็ค่อยๆไล่ๆนะคะลงมาแบบนี้ค่ะ เราก็จะยัด จนกว่า เขาจะ เสร็จนะคะ เรียบร้อยเราก็ รูดเขาแบบนี้นะคะให้เขา เสมอกันไม่ต้องให้เขาแน่นมากนะคะเห็นไหมคะหยัดแบบไม่ต้องแน่น เผื่อเวลาเราผูกนะคะเขาจะได้ไม่แตกนะคะเนื้อที่นะคะเดี๋ยวพอเรารูดให้เขา เสมอกันนะคะความ กลม เท่ากันนะคะแบบนี้ เราก็จะมาผูกท้ายเลยค่ะ ผูกท้ายแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะ ตัดเชือกนะคะ ตัดเชือกมามาผูกนะคะเราก็จะกะเราจะทำเป็น รูปประมาณไหนก็กะตามใจชอบได้เลยนะคะนี่ค่ะ เราก็จะผูกประมาณ ไซส์นี้นะคะ ใครจะผูกเหมือนเป็นไส้กรอกอีสานก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดผูกเล็กๆก็จะดูเป็นไส้กรอกอีสาน แล้วก็จะเปลืองไส้นะคะถ้าผูกเล็กๆแบบนั้นนะคะแต่ว่าแบบนี้เราจะผูกแบบเหมือนเป็น ไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะเราก็จะ เป็น เสียบเป็นไม้ๆแบบนี้นะคะหรือว่าให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้ค่ะนิดนึงเผื่อเวลาเราย่างเขาก็จะหดลงมาอีกนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เราก็ผูกเลยค่ะ จากนั้นเราก็ รูดไปแบบนี้นะคะ หรือใครไม่อยากมัดนะใช้วิธีแบบ พันเอาหมุนเอาเหมือนฝรั่งก็ได้นะคะแต่ว่าของเรา จะผูกแบบนี้ค่ะเพราะว่า เวลาเรา เอาไปย่างมัน เหมือนไทยๆดีค่ะเราค่ะเราก็ผูกแบบนี้นะคะ กะให้เท่าๆกันใกล้เคียงกันนะคะแล้วก็ผูก เราก็เอาไม้จิ้มฟัน จิ้มไล่ลมเขาด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ เขาจะได้ไม่แตกค่ะ เราก็จะผูกแบบนี้ไปจนเสร็จนะคะ ตัดเชือกให้เขาดู ไม่เลอะเทอะนะคะตัดให้สวยงามแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะขอเวลาผูกให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เราก็ผูกเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมคะ ถ้าเขาเลอะๆแล้วค่ะ เราก็เอามือ ถุงมือนะคะ จุ่มน้ำแล้วก็ ใช้วิธี เอามือลูดนะคะ เช็ดแบบนี้นะ ให้เขา สะอาดสะอ้านนะคะ นี่ค่ะ เราก็เสร็จแล้วค่ะ หนึ่งเส้นนะคะ ค่ะ เราก็จะยัดให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ยัดแล้วก็ผูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ใครจะผูกไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็ตามใจชอบนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราไม่ได้ผูกเล็กจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะคะ ผึ่งลมไว้นะคะ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงให้เขาเซ็ตตัว เราก็สามารถเอาไปย่างได้นะคะ ใครสำหรับคนที่ไม่ชอบทานเปรี้ยวนะคะ หรือว่าจะทิ้งไว้ นอกตู้เย็นนะคะ ผึ่งลมนะคะ ประมาณ ถ้าอากาศร้อนๆก็ประมาณหนึ่งคืนสองคืนนะคะ ก็สามารถ ย่างสำหรับคนที่ชอบรสเปรี้ยวนะคะ นี่ค่ะ ง่ายๆนะคะ ลองทำตามดูนะคะ ไส้กรอกวุ้นเส้นง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ ไม่มีเครื่องก็สามารถทำได้ยัดได้นะคะ ลองทำตามดูนะคะ ง่ายๆนะคะสำหรับสูตรนะคะ อาจจะไม่เป๊ะ จนเกินไปนะคะ เพราะว่าแต่ละคน รสชาติก็ไม่เหมือนกันนะคะ รสชาติการทานแต่ละคนนะคะ แต่ว่าเราว่าไม่ต้องเค็มมากดีที่สุดค่ะ กรอกเราก็ย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราใช้วิธี อบด้วยหม้ออบ ทอดไร้น้ำมันนะคะ นี่ค่ะ อร่อยมาก นี่นะคะ สวยงามค่ะ ก่อนที่เราจะอบนะคะ เราก็เอาไม้จิ้มฟันจิ้มนะคะ ไม่งั้นเขาจะแตกนะนี่ เราจิ้มแค่ฝั่งเดียว ฝั่งนี้ไม่ได้จิ้มเห็นไหมคะ แตก เนี่ยค่ะ ทานด้วยกันนะคะ ผักสลัดจากสวนนะคะ แล้วก็มีขิงอ่อน แล้วก็มะเขือเทศ เพราะว่าเราชอบ แล้วก็พริกสดที่ปลูกเองปีที่แล้วเราแช่แข็งแข็งไว้นะคะ นี่ค่ะ ลองทำดูนะคะ สามารถทำขายได้เลยค่ะ เป็น อาชีพหรือว่ารายได้เสริมได้เลยค่ะ นี่ค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ